เงื่อนนี้นานาน่าจะรู้จักกันดีนะครับ นี่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ใช้ตาเบ็ดนะครับ ของโชกุนนะ เนี่ยใช้สาย พี อี เข้าในรูนะครับ นานาตามที่นานาเห็นนะครับ ปล่อยสายให้ยาวนิดนึงนะครับ ที่จับอยู่นะครับ นี่แล้วก็พับสองขึ้นข้างบนนะครับ ปลายสาย ชักให้ยาวนิดนึงนะครับ สายของเขานะ นี่ผมว่านานาน่าจะรู้จักกันดีเลยแหละ เนี่ยตัวนี้เลยฉบับง่ายๆเลยนะครับ ถ้านะคนไหนที่เคยใช้ใช้ดียังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามทำคลิปดีๆให้นานาความรู้แบบนี้เลยนะครับ นาคนไหนที่สนใจอุปกรณ์ตกปลาก็เข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ นี่คอมเมนต์มาได้นะครับ คุยกันได้ แชร์ประสบการณ์ได้นะครับ นี่นี่สำเร็จแล้วนะครับ แค่ดึง ทีละนิดสองสองฝั่งนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะใช้ครีมให้แน่นนิดนึงนะครับ